อ่ะ สองพันสี่ร้อย ดูพี่พิมพ์วันนี้รวยมาแล้วทีนี้จะพูดถึงทำไมถึงเงียบรัฐบาลไทยผมจะบอกนะ ดวงผมมีครับ แต่ ไม่รู้อะไรมาขัดลาภผมนะครับผมบอกเลยนะแต่ผมก็ คิดว่าเออให้มันหลุดบ้างละดีแล้วถ้ามันเข้าตลอดนะมันก็จะเป็นเหมือนการที่เพจผมโดนโดนระงับอยู่ตอนนี้ซึ่งมันไม่มีสาเหตุเลยครับพี่ว่าทำไมเพจถึงโดนระงับ อืม ผมก็เลยบอกว่าเออก็ถือว่าให้มันหลุดบ้างนะครับ แต่ถามว่าถ้าถามว่ารอบที่แล้วน่ะเข้าไหมเข้าผมบอกเลย ถ้าใครจำได้ผมจะบอกรัฐบาลไทยตั้งแต่ต้นงวดว่าแปดกับเจ็ดมาแน่นอน วันที่ผม ไลฟ์มามืดสายด่วนผมยังบอกเลยว่าแปด เจ็ด สี่นะมันเด่นมากเลยแปด แปดกับเจ็ดเนี่ยมันเด่นมากแต่ผมเลือกสี่ แล้วถ้าวันนั้นผมเอาเจ็ดมานะผมบอกเลย เจ็ดสองเข้า แต่ดีแล้วแหละผมถือว่าให้มันได้หลุดบ้างไม่นั้นนะ มันก็จะเป็นเหมือน ผมโดนนะตอนนี้ครับซึ่งพี่รู้หรือยังว่า มันไม่ไลฟ์ไม่ได้แล้วนะแต่รอแก้อยู่นะครับเห็นไหม มันขึ้นมาไม่มีสาเหตุเลยนะครับเพจไม่เคยโดนเหลืองเพจไม่เคยโดนแดงรู้ใครทำไม่รู้ใครมันทำแหละ แต่ช่างแม่งใครจะทำก็แล้วแต่นะครับถือว่า เดี๋ยวครับเชื่อว่าใครทำแล้วก็ได้แบบนั้นผมไม่เคยทำร้ายใครความดีมันจะเป็นเกราะกำบังเราเอง อ่ะพิมพ์วันนี้รวยมาครับ แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับวันนั้นนะ ผมนะที่ผมเงียบไปนะที่ผมไม่คุยนะ ดวงผมมีแต่ว่าไม่รู้อะไรมาขัด เต็มเต็มเลยพี่เอ๋ยสายด่วนผมนะผมอยากจะบอกพี่ๆอยากจะร้องไห้นี่ ผมเป็นคนตรงชัดเจนนะอันนี้เป็นห้องคิดเลขของผม นี่พี่ดูได้เลยวันที่สิบสี่ครับนี่เห็นไหม แต่ผมไปเลือกสีมาให้พี่ครับไม่รู้อะไรมาขัดผมนี่เห็นไหม นี่ สิบเจ็ดมกราอันนี้ผมเขียนปีผิด พี่ดูวันที่ก็รู้แล้วครับนี่เห็นไหมวันพฤหัสที่สิบห้าเมื่อเวลากี่โมงนี่ผมเขียนไว้เนี่ย มันสีเขียวหน่อยนะ เวลากี่โมงนะ เนี่ยเวลาตีห้านะดูได้เลยนะนะตีห้ายี่สิบห้านาทีนะเห็นไหม เนี่ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยผมเลือกไว้พี่ตัวเดียวครับเพราะกลัวมันหลายตัวครับแล้วพี่อ่าแล้วพี่ดูได้เลยนะผมเป็นคนตรงชัดเจนแล้วผมมาเปลี่ยน เนี่ย เห็นไหมผมมาเปลี่ยนเมื่อวันวันเสาร์เห็นไหมครับ เพราะผมบอกพี่แล้วเจ็ดกับสี่มันเด่นพอกัน นี่แล้วผมก็เอาสี่มาไว้อยู่ข้างบนผมเอาเจ็ดมาอยู่ข้างล่างแล้วพี่ดูไหม นี่ เจ็ดผมมีสี่คู่พี่ แต่ผมก็ไม่เสียดายหรอกถือว่าเราได้เราให้เข้ามากกว่าหลุดนะครับไม่ใช่ว่าหลุดมากกว่าเข้าใครตามมาก็อย่ารู้พี่ดูนี่ เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ผมคิดไว้นี่เห็นไหมสามตัวนี่ แล้วเลขไอเนี้ยก็ไปอยู่ข้างหน้าด้วยโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจมากไม่เป็นไรครับถือว่ามันก็มีเข้ารอบหน้าเอาเถอะ อ่ะพี่มันนี่รวยมาพี่ แล้วก็ผมบอกพี่แล้วนะรอบนี้นะมันน่าจะออกนำสัตว์ตัวน้อยๆชอบนกแต่ไม่รู้นะว่ากองสลากเขาจะออกหรือไม่ออกนะแต่วันนี้ชอบนกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้พี่แคปไว้ แล้วก็พี่ไปซื้อซื้อแบบไม่ต้องกลับพี่วัดใจไปเลยครับ ซื้อแล้วรัฐบาลนะพี่ที่เงียบนะมันย้อน ย้อนเลขเจ็ด พี่พี่พี่จำได้ไหม ผมให้วันที่สองมกราฟันเลขเจ็ดเจ็ดสองอ่ะที่ผมหายไปที่ผมเงียบเงียบไปน่ะเออผมก็ไม่ได้หรอกพี่ผมก็ไม่ได้สองเจ็ดนะผมไปอัดหนึ่งเจ็ดแต่ตัวละห้าร้อย ผมไม่ได้ซื้อครับดวงผมน่ะมีแล้วดวงผมก็ไม่ได้ด้วยพวกพี่ก็ไม่ได้ด้วยแต่ผมแต่หลายคนก็ให้กำลังใจผมเยอะแยะก็ขอบคุณนะครับ แต่รอบนี้นะเลขออกวันอาทิตย์ผมให้พี่ไปเมื่อวานนี้แล้วก่อนที่เพจผมจะโดนระงับสามกับแปดผมบอกพี่แล้วว่ารอบเนี้ย ไม่แน่อาจจะมาสามแปดนี่แหละสามแปดอาจจะมาย้อนผมอีก ให้ตัวเด่นไปก่อนนะครับสามกับแปดแล้วเมื่อวานผมทำคลิปให้พี่ดูแล้วใช่ไหมว่า รัฐบาลนะผมชอบเลขสามเดี๋ยวมาแบ่งปันให้
พร้อมไปต่อหรือยังหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเลขออกวันอาทิตย์พร้อมกันหรือยังครับ หนึ่งกุมภาพันธ์พี่เลขออกวันอาทิตย์กำลังวันหนึ่งสี่ แปด หนึ่งสี่แปดเป็นเลขกำลังวันเลขประจำวันครับหนึ่งห้าแปดสอง รอบที่แล้วเลข ประจำวันเข้าตรงๆเลยเจ็ดสอง รอบนี้นะครับ ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวรอแบ่งปันให้รอบนี้ผมบอกพี่เลยว่า เด่นมากนะครับ มันจะมี สามกับแปดครับพี่สามกับแปดจะเป็นตัวเด่นครับ แต่ผมชอบสามมากพี่ว่าสามอะไรจะออกสำหรับวันอาทิตย์นี้ ผม เลือกเลขสาม ติดตามไว้เจอคันแรกติดตามไว้ขึ้นฟีดติดตามไว้เดี๋ยวมาแบ่งปันว่าสามตัวไหนจะใช่ แล้วเจอกันครับ